สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า แม่เจสันมาเข้าเบิ่งป่าเห็ดถั่วอีกแล้วจ้ะ ยังมีให้อีกอยู่พี่น้องเอ๋ย นึกว่ามันสิเบิดแล้ว เบิ่ง <laughs> นึกว่ามันสิเบิดจากแม่เจสันแล้วพี่น้องจ๋า มึงดู เอา เก็บเด้อค่ะเด้อ ยังมีให้เฮาเก็บอยู่จ้ะ กะว่าสิไปหาเห็ดอันเห็ดขาเหลืองเนาะ เห็ดดำขาเหลือง พี่น้องเอ๋ย เอา เก็บค่ะเก็บ ยังมีให้แม่เจสันอยู่จ้ะ พุ้น ขึ้นไปหั่นก็มีจ้ะ ไป เก็บค่ะ ยังมีหลงเหลือให้แม่เจสันเก็บอยู่ เห็ดถั่วก็ได้ เนาะ ขุดออกมาน้อยๆ นี่ ขึ้นมานี้ นี่ ใส่ถุงก่อนเลยจ้ะเด้อ เดี๋ยวค่อยตัดขาทีเดียวจ้ะ เบิ่งจ้ะ เบิ่ง มีให้เก็บอีกอยู่จ้า นึกว่าสิไปแล้ว เอา มาม่วนเก็บเห็ดถั่วอีกเด้อพี่น้องจ้า <laughs> อากาศก็หนาวบาดนี้ ไป ม่วนอีกรอบค่ะ โอ้ย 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 พุ้น พี่น้องเอ้ย อันนี้จักมันเห็ดหยังเด้อพี่น้องเอ้ย เอาเห็ดที่เฮากินได้ นี่ เบิ่งขาดู อ่อนซ้อนนำแม่เจสันบ่ คิดว่าเบิดแล้ว ยังบ่ซ้ำเบิดจ้า ลุยเก็บกันเด้อบาดนี้เด้อ ม่วน ม่วนเก็บเห็ดถั่วอีกค่ะ เอ้ย นี่ อุ้ย นี่ เดี๋ยวค่อยเฮ็ดเทื่อเดียว อุ้ย อันนี้มันเน่า เอาแต่ขาเนาะพี่น้องเนาะ ดอกมันดำละ ไป ลุยต่อค่ะ เห็ดแบบนี้ก็หลายคัก แต่กินบ่ได้เด้อจ้าเด้อ ไป ลุย แม่เจสันดีใจหลายพี่น้องเอ๋ย เบิ่งดู ขุดมาให้เฮาเก็บอีกอยู่พี่น้องจ๋า พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย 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 งาม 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 อันนี้ก็นั่นเอาไปเบิ่งอีกเทื่อนึง อันนี้เอาถิ่มไว้ก่อนเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวขึ้นไป พุ้น พุ้น ยังมีอีกอยู่ค่ะ พุ้น เห็นบ่ ไป อ้าว คิดฮอดเห็ดถั่ว มาเบิ่งเห็ดถั่วนำแม่เจสันอีกเด้อค่ะเด้อ นี่ มาหาเล็มยังมีคือเก่าค่ะ ดอกงามๆ ค่ะ เอา นี่อีกวะ นี่ พี่น้องเอ้ย งาม สวยงามพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ โอ้ย ไป ลุยต่อค่ะ ลุยค่ะ เก็บต่อ เห็ดตายเบื่อ เห็ดตายเบื่อค่ะพี่น้องเอ้ย กินบ่ได้จ้ะ แม่เจสันได้พอหอมปากหอมคอพี่น้องเอ้ย มันเบิดให้เราเฮาแล้วเนาะ เอา แม่เจสันสิไปเก็บอันเห็ดดำขาเหลืองต่อเด้อจ้ะเด้อ ได้พอน้อยจ้าพี่น้องจ้า เอาแกงเดียวก็พอละเนาะ พอได้หายคิดถึงเห็ดถั่วของเรา หนตัว ไปแล้ว จะไปลุยเก็บเห็ดหัน แต่ดำขาเหลืองต่อจ้า ขาเหลืองกับขาส้มนี่แหละจ้า ไป ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวไปลุยเห็ดอัน เห็ดดำขาเหลืองกันต่อค่ะ บ๊ายบาย